พูดได้ตรงๆเลย เฉยๆ
เผ็ดหวาน
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
ของมาเพิ่มก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
เออ เดี๋ยวมาแล้วโอ้ยชามใหญ่เด้อ
กินจ้า
นี่แหละอันเนี้ย
เกี๊ยวแบบเธอ
แต่กูว่า
ใหญ่นะ
กูว่าโกโก้เนี่ยถ้าน้ำแข็งละลายอ่ะน่าจะอร่อย
น่าจะอร่อย เนี่ยทุกทุกคน มันเป็นแบบว่า
โอ้ยโมชิ
แฝ๊ดดนร๊ก สวัสดีจ้าต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราพามากินข้าวซอยลำดวนฟ้าห่ามนะคะ ที่สาขาบรรทัดทองนะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในย่านนั้นอยู่ค่ะ เรามาต่อร้านสองกันนะคะ เดินออกมาจากร้านข้าวซอยค่ะ หันขวาแล้วเดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ ไม่ไกลค่ะ ก็จะเจอเข้ากับร้านเล็กใหญ่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณนะคะ ซึ่งร้านนี้ไม่ได้ขายแค่ก๋วยเตี๋ยวเท่านั้นนะคะ ยังมีพวกข้าวกะเพราผัดซีอิ๊วข้าวหมูกระเทียมอะไรขายด้วยนะคะ แล้วก็มีพวกเครื่องดื่มโกโก้ขายด้วย แต่เครื่องดื่มพวกเครื่องดื่มนะคะ เวลาเขาเอามาเสิร์ฟเนี่ยเขาจะเก็บเงินเราก่อนเนาะบิลไม่ได้รวมอยู่กับเซตของพวกก๋วยเตี๋ยวกับพวกข้าวผัดกะเพราต่างๆนะมาค่ะ เข้ามาในร้านกันค่ะ บรรยากาศในร้านค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีติดป้ายเมนูเมนู เราเลือกนั่งโซนด้านในนะคะ ซึ่งติดแอร์นะคะ แล้วก็จะมีเขามีโซนด้านนอกด้วยที่ไม่ได้ติดแอร์นะ นี่ก็จะเป็นเมนูต่างๆนะ นี่ข้าวผัดต่างๆ นี่ราคาก็จะอยู่ที่หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า แปดสิบห้าค่ะ rate นี้นะ อ่าแล้วก็นี่ของเด็ดเขาก็ต้องอะไรคะก๋วยเตี๋ยวสิคะ อ่า เราก็กำลังดูกันอยู่ว่าเราจะกินอะไรกันดี เครื่องดื่ม อ่า อ่า นี่ จะกินอะไรก็ติ๊กใส่ใบเลยค่ะ พอติ๊กได้แล้วก็ยื่นให้พนักงานนะคะ
ร้านที่สองนะตอนนี้ร้านชื่อร้านอะไรนะเจ๊
เออ อะไรวะ เล็กใหญ่เกียกก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ
อ่ะอันนี้เรามาลองชิมโกโก้พรีเมียมก่อนนะทุกคนแก้วนี้ห้าสิบบาทนะ
เออ
ว่าเป็นยังไง
ใช่เป็นยังไง
ต้องคนก่อนเปล่า
ใช่มันต้องคน
ใช่เพราะว่ามันติดอย่างนี้ไงต้องคนก่อน แป๊บหนึ่งนะ
โกโก้ลอยอยู่
โกโก้ลอยอยู่ข้างบน
ขอบคุณครับ
หุยแล้วกะเพราก็มาด้วยจ้ะ
อืม
กะเพราโบราณ
มันก็ข้นๆหวานๆนะทุกคน ขมๆนิดๆโกโก้ เพราะมันมันยังมันยังไม่เข้ากันเข้าที่มาก
แกะฝาออกก็ง่ายดี
อืม
เธอมันข้นแบบข้นหนึบหนึบ
อ่าแล้วเราก็ นี่จ้า เอาเข้าแล้วนะ
โดด
มันข้นโกโก้แบบ ข้น ข้นโกโก้แบบ ข้นหวานหวานขมๆนิดๆปลายๆอ่ะทุกคน
อืม
โกโก้นี่ไงโกโก้แบบเข้มข้น
ลองชิม ลองชิมดูแล้วแล้วบอก เหมือนมันข้นไม่ข้น
มันก็แตกต่างโกโก้เข้มข้นแหละ
อืม ปกติ
แต่ว่ามันหนืดอยู่นะ
เออใช่มัน
อ่ะชิมกะเพราเลย
ก็อันนี้คือกะเพราโบราณกะเพราโบราณนะทุกคนจานนี้ก็อยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทนะทุกคน อ่ะเราจะมาชิมเลยนะ ว่าเป็นไง แป๊บนึง
พูดได้ตรงๆเลยเฉยๆ
เผ็ดหวาน
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
ของมาเพิ่มก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
เออ เดี๋ยวมาแล้วโอ้ยชามใหญ่เด้อ
คุ้มค่า
นี่แหละอันเนี้ย
เกี๊ยวแบบเธอ
แต่กูว่า
ใหญ่นะ
กูว่าโกโก้เนี่ยถ้าน้ำแข็งละลายอ่ะน่าจะอร่อย
ใช่ น่าจะอร่อย เนี่ยทุกทุกคน มันเป็นแบบว่า
โอ้ย โมชิมดิ
มันหวานหวานอ่ะ มันหวานเผ็ดๆอ่ะ เดี๋ยวนะ อืมหวานหวานเผ็ด
กะเพราที่นี่ติดหวานถ้ากะเพราปกติมันจะแบบ
ๆใช่
รสเค็ม
เค็มเผ็ดเผ็ดเผ็ดใช่ไหมอันนี้แบบจะออกหวานหวานเผ็ดเผ็ดแล้วก็เหมือนตัดปกติเลยทุกคน รสชาติ ดีดีนะคะ
โอเค
ต่อไปเราจะมาเทส
อะไรเอาอะไรก่อนอันนี้มันเป็นเกาเหลา
อันนี้เย็นตาโฟ
อันนี้เย็นตาโฟต้มยำ
อ่า
จะชิมอะไรก่อน
ขอขอชิมแบบชิมนะ
ชิมน้ำ
ชิม
ชิมนะเอาทีละคนนะเพราะว่ากล้องมันแพนไม่ได้
โอ้ขอบคุณค่ะ
น้ำซุป
ชิมน้ำก่อนแป๊บนึงนะหมูนะเอาชิมอันนี้ก่อน
เอาเลย
เอาเอาเหมือนกันเอาเหมือนกันชิมเหมือนกัน
อันนี้ผมรู้แล้ว ชิมชิมน้ำก่อนนะ
อันนี้เป็นเกาเหลาต้มยำนะคะ
เอาละ เปรี้ยวหวานเผ็ดนิดๆอร่อยนะ
อร่อยนะอันนี้อร่อย
ไม่ต้องปรุงเลยทุกคนอันเนี้ยอันนี้ยอมรับอร่อย
อร่อยชัวร์
อืมแบบเผ็ดพอดีเหรอ
อันนี้เท่าไหร่นะ
เกาเหลาอ่ะ
อันนี้ถ้วยละเจ็ดสิบห้า
เกาเหลาเจ็ดสิบห้าบาท
ใช่แต่ก็ปริมาณก็ถือว่าเยอะเยอะอยู่นะทุกคน
เออเยอะ
แล้วลองชิมชิมเย็นตาโฟนะ
แต่สีมันไม่ค่อยเหมือนเย็นตาโฟเนาะเพราะมันเป็นต้มยำ
อร่อย
มันก็เหมือนต้มยำแต่ว่ามันมีกลิ่นเย็นตาโฟอยู่
แต่ว่า เย็นตาโฟแค่กลิ่นนะ
แต่รสชาติอะต้มยำหวานหวาน
เย็นตาโฟจะไม่เข้มข้น
อืม
เปรี้ยวๆเผ็ดๆนิดๆแล้วมันใช่เขาจะปิดแบบนี้เลยอะร้านอะทางร้านน่าจะรสชาติแบบนี้
แต่อร่อยอยู่
แต่อร่อยโดยรวมอร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่มทุกคน
อืม
แต่ว่ากะเพราอะ คือหวานหวานเผ็ดคือกะเพราปกติเลยทุกคนเราหากินได้นะคะ
เกี๊ยวเกี๊ยว
เกี๊ยวน่าจะเกี๊ยวปกติดูไส้
อ๋อหมูเด้ง
เกี๊ยวอ่ะก็เกี๊ยวอ่ะคือเกี๊ยว
ปกติใช่ปะ ได้เอามาเดี๋ยวตาพี่บ้าง
ออกไปให้เจ๊ลองชิมบ้างนะ
เออเดี๋ยวพี่จะลองชิมบ้างโอเคบ๊ายบาย
ของทุกคนนะ อ่าเริ่มจากโกโก้นะคะทุกคนลองให้เจ๊ชิมบ้างว่าเป็นยังไง
มันไม่มันเป็นโกโก้เหนียวเหนียวอ่ะ
อืม
เนี่ยเหนียวเหนียวปะ
เจ๊ โดด
ฮะ
เป็นไง
อืมไม่ชอบฉันไม่ชอบ แต่ถามว่าเรื่องความเข้มข้นเออโอเค
อืม
เข้มข้นเลยเธอแต่จริงๆสำหรับ ฉันมันโอเคตรงที่มันไม่หวานมาก แต่มันก็แอบแสบคอนะ
ไม่มันมันมันเหมือนมันมันมันไม่ใสเหมือนน้ำไงมันมีความหนืด
มันหนืด ฉันกินมากไม่ได้นะ
ไปกระเพรานะคะกระเพรา
ไม่มีจริงๆอ่ะไม่มีแบบ เกียบโต๊ะนู้นมี
มีตะเกียบ
อ่ะมากะเพราเด้อ
กะเพราด้วยสู
มันเป็นแบบผัดแห้งเนาะ
ใช่กะเพราโบราณค่ะ
เออฉันกินแต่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 หมูไป รสฉันไม่ชอบเลยใส่ซีอิ๊วดำฉันไม่ชอบ
นะ ก็ฉันบอกจะติดหวานหน่อยๆนะเธอเนาะ
แล้วแต่คนชอบนะ
อืม
แต่คือฉันฉันไม่ชอบ ไม่ชอบกะเพราที่ผัดใส่ซีอิ๊วดำอยู่แล้ว คือฉันก็ไม่รู้ว่ากะเพราโบราณเขายังไง
แต่ว่าแต่ว่าได้เยอะนะทุกคน
อืมเยอะคุ้มเยอะมากเออ
อืม
เว้ย
คือได้ค่อนข้างเยอะอะ
คือมันผัดใส่ซีอิ๊วดำอ่ะ อืม
อุ๊ย
ต้องมาชิมก๋วยเตี๋ยวเขานี่ของเขาคือก๋วยเตี๋ยว
เมื่อกี้เราก็ชิมแต่น้ำนะ
เฮ้ยอร่อย
อืม ใช่ไหมก็พูดอยู่ว่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยอร่อยมาก
แต่ว่ามันจะเป็นรสต้มยำแต่แบบว่ากลิ่นออกเย็นตาโฟอืม
มันพอดีเธอก๋วยเตี๋ยวต้มยำอะต้องไม่ใช่รสมาม่าค่ะ
อืม
มามาม่าต้มยำอะแบบวันนั้นที่กินที่ฟู้ดคอร์ทที่หนึ่งอะค่ะ เป็นก้อนเส้นใหญ่ปกติเลย
แต่น้ำเขาได้
เฮ้ยอร่อยเธอ
โมบอกอยู่ก๋วยเตี๋ยวอร่อย
อืม เฮ้ยตก
ม้วนได้สั่งอีกชาม
แต่กะเพรากะเพราไม่ไม่ไม่ให้ผ่านเนาะอืม เฮ้ยหมูหมูเด้งใช่ปะ อืม อร่อย อร่อยเลย อืม จากหมูก็ปกติเลย ผ่านจ้า อันนี้เป็นเกาเหลาเลยเธอ
เหมือนกันแหละแต่ว่าน้ำมันไอ้นี่กว่าจะไม่มีกลิ่นเย็นตาโฟ
ใช่ไหมอันนี้ชอบแบบมีมีเย็นตาโฟกว่า มีเย็นตาโฟอร่อยกว่า เครื่องมันก็เหมือนกันเนาะ
ใช่เหมือนกัน
เหมือนกันปกติเลยทุกคนหมูเหมือเหมือนกัน เกาเหลาแต่ให้เยอะจริงๆอันนี้ฉันจะไม่ได้ชิมมากอะไรมากนะ คือเขาใส่กุ้งแห้งด้วย มีความใส่กุ้งแห้งนะ มีความใส่กุ้งแห้งคิดว่ารสนัวเขาใส่กุ้งแห้งด้วยแน่ๆอืมชอบเย็นตาโฟกว่า
แต่ก็อร่อย
อร่อยว่ะ
อืมก๋วยเตี๋ยวอร่อย
อืม
โอเค เกี๊ยวที่ดีต้องกรอบ
เกี๊ยว
เพราะเกี๊ยวแต่ไม่ใช่ทุกเกี๊ยวทุกทุกร้านจะผ่านนะ
อืม
เออ
หมดแล้วทุกคนหมดแล้วหมดแล้วจริงๆเกลี้ยง
เกลี้ยง
อ่าวันนี้เราจะมาสรุปเลยนะ คือที่เรากินกินวันเนี้ยที่ละที่กว่าชอบที่สุดใช่ไหมก็จะเป็นอ่า ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะทุกคน ส่วนอันที่สองที่ชอบก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว
ต้มยำ
ต้มยำ แล้วก็เกี๊ยวก็ใช้ได้นะทุกคนกรอบ
เออ
แต่ว่ากะเพราอ่ะติดติดหวานไปหน่อย
ไม่มันสำหรับเราเราไม่ชอบกินกะเพราที่ผัดใส่ซีอิ๊วดำอ่ะ
ไม่เราไม่ชอบมันหวานคือฉันจะชอบแบบว่าแห้งๆเค็มๆอ่ะอันนี้ก็
เออ ส่วนฉันฉันไม่
มันจะติดหวานส่วนส่วนโกโก้ก็ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งที่ที่ว่ามันเข้มข้นดีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชอบ เออ นางอ่ะโอเคสำหรับฉัน
แล้วฉันเป็นคนชอบกินโกโก้
เออ
ก็เลยแบบว่าโอเคถือว่าสำหรับฉันถือว่าโอเคแล้วแล้วสำหรับโมใช่ไหม
เออ
ชอบกะเพรา ไม่ไม่ไม่ชอบกะเพราแต่อันเนี้ยอร่อย
เหมือนกัน
อันนี้ก็อร่อยแต่อันนี้อร่อยกว่า
เหมือนกัน
เออ
ก็คือเหมือนกัน
สำหรับฉันก็เย็นตาโฟต้มยำอร่อยที่สุด
ใช่
ไม่ใช่หรอกจริงๆเอ่อต้มยำมันอร่อยแต่พอมากินเย็นตาโฟต้มยำอ่ะมันเป็นเย็นตาโฟมันอร่อยกว่า
อืม
เออส่วนกะเพราก็อย่างที่บอกว่าไม่ชอบ
สรุปเลยว่าทั้งหมดเนี่ยก็เราจะชอบให้เย็นตาโฟเป็นที่หนึ่งทุกคนต้มยำเย็นตาโฟเป็นที่หนึ่งแล้วก็ต้มยำเกาเหลาเป็นที่สอง
อืม
แล้วก็เกี๊ยวพอได้ส่วน ส่วนส่วน
กะเพรา
กะเพราก็คือแบบสำหรับเราคือ
เออแต่เธอต้องต้องเข้าใจว่ามันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
สสำหรับเรานะคือคือไม่ผ่านแต่ว่าเขาให้เยอะนะให้เยอะมาก
เออ ใช่เยอะมากเธอดูดิ
อืม
ไม่ได้ถ้วยหลอกนะเว้ย
ใช่ ก็คืออ่ะวันนี้เราจะรีวิวแค่นี้ทุกคน
แต่ชอบชอบจริงๆชอบเย็นตาโฟต้มยำจริงๆโอเคแล้วเขามีแถมน้ำซุปไม่รู้ไม่รู้น้ำซุปนี่แถมมาจากอะไรจากกะเพราใช่ไหม
ใช่แถมให้จากกะเพรา
เออแล้วกะเพราอย่างที่บอกว่าฉันก็ชอบกะเพรากะเพราแบบเผ็ดๆแห้งๆอะไม่ใส่ซีอิ๊วดำโอเคตามนี้เนาะ
อืม แล้ว
จบไปสำหรับ
วันนี้ก็จบกับการรีวิวร้านนี้แล้วนะทุกคน
เออร้านเล็กใหญ่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณโอเคบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ให้พวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย